สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ อันนี้มาพบพ้อกับสาวณีตามใจปากมื้อนี้สาวณีได้เมนูนี่ค่ะ พี่น้องช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมากินบักยมกับบักขาม อยากกินของส้มค่ะพี่น้องมื้อนี้พาลูกหลานมานั่งนำมาเฮ็ดอันอันถอนหญ้าอยู่สวนผักค่ะเขายังหูเลย
สวนผัก
อันนี้ลูกสาว แนะนำตัวนะจ้าลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเกณฑ์ค่ะ
อ่า อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำแบมค่ะ
สวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้หลานจ้ะ
สวัสดีค่ะตองเม่ค่ะ
เอาสาวกิ๊ก <laughs> สาวกิ๊กอายกล้องเอาว่าเป็นหยังค่ะพี่น้องมาบ่เว้าหลายนะพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องมากินส้มเลยจ้ะ มา มา
อันเดียวเลย
อีกหน่อย มื้อนี้อีกหน่อยอยากกินส้มนำโอ้พี่น้อง ลืม ได้ต้นโคโลมาพร้อมปลาแดกค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นปลาแดกสับ
แจ่วบอง
แจ่วบอง มานวลมาเอาแม่กินนะ
ลอยเนี่ย
ทั้งลูกทั้งหลานมานั่งกินน้ำกันพี่น้อง
เอาสมบ่เอาหยังเอาบักขามบ่ กินเนาะ
รอบบ่ายมาเฮ็ดเวียกเปรี้ยวไหม
ไม่
ไม่เปรี้ยวเหรอของแท้บ่เปรี้ยวนะ
อืมกูรู้ว่าแบบ
มื้อนี้วันหยุดค่ะพี่น้อง
โอ้ยมาเนี่ย
ลูกหลานหลายว้าส้ม <laughs> ใครบอกว่าส้ม <laughs> น้องแบมบอกไม่เปรี้ยวเหรอทำไมไม่เปรี้ยว เปรี้ยววะลูก
ผสม
โอ้กิ๊กเอาอันฟ้าฟ้าไปแล้วให้ฮะเพราะว่านี่เป็นเงี้ยกินแบ่งกินรอพี่น้องเขาอยากอะไรเพื่อนอืม
มีใครว่าว่าสมวะ
ทำไมแบบไม่เปรี้ยวอืมสมอยากอีหลีไปปีนขึ้นเอาขาม
อร่อยอ่ะ
อืม ว่ามันหยุดยังหน่อยหลายกินหลายๆคนมันก็จังแซ่บ จ้ะตัวน้ำเปล่ามาทั้ง
สอนก็ว่าอันเดียวเนาะ
โอ้ซื่นหมกกุก
คนคิงลุกยากยาก
อืมเป็นจั่งใดเนาะสิได้กินปลาแดกตอนนี้เนาะ โอ้หน้าส้มมีเด้อพี่น้องตากแดด
พี่จะจับ ไอจะจับแดด ไม่เออ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ นี่
จี อยากกินเปรี้ยว
อืมมันหอดร้านทั้งใจความ หลายครับอืมมันหยุด อืมอ่อนหลาย สู้พี่น้องจักบากันนะ รอบบ๊ายบายสวยๆมีผู้อยาก
<coughs> รอน้องกัน เรียกสีตั้มประแดกให้สิเปิดวะ
ไผจะเปิดฉากปะเนี่ยฮะ
เย็น เปิดด้วยเหรอ
มา
อ
เป็นคนเริ่มืต้นให้
ม
คนละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ครับ กินโซมาเด้อพี่น้อง
โอ้กูย่างกัน
ไม่อยากกิน
แม่ไม่ชอบกินปลาร้าเหรอ แม่ขอโทษนะ
ไม่ขอโทษนะไม่อยากกินดิ
แม่อยากกินปลาร้า แม่จะกินปลาแดก
ตายยังไงนี่
ปลาขาว
ปลาขาว ปลาลึก
มา สีกแล้วพี่น้อง อันซับมากกะมี เป็นต้นกะมีพี่น้อง <laughs>
เป็นน้ำก็มี แค่นั้น ในบอกพี่กบ
อือฮึ บู๊ยกินนี่เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย
หอมไหม
อะไร
อืมน่างามเลย
พี่สวยจับไหม อาไปเจออะไร
เข้ม
พอดีกินบ่เค็ม
เอาหน้างามไปเถอะ
มาอีกจะคำ
มาไปจ้าพี่เลย
อื
เจน
ม
อ๋อเย่ อ๋อเย่
น้ำมีปลาร้าสับก็มีได้ด้วย
อ๋อเย่
มันมากิน กินมาก
โอ้ย
ซิมมัน
อ๋อเย่
ซิมหน่อยก็ได้
จะใจ
ได้ปะ
ผมจะไปไหนต่อ
ไม่ได้นั่งลงนะคะลูกไม่ได้ ไม่ดื้อนะ
นั่นยี่ไม่มักแล้วมันซิมแล้วมักได้แค่นั้น
บ้าเอาเลยเอาเลย
จะไปยาว
ให้พี่น้องเฮาอยากนำ
เอามากิน
แม่เนี่ย แม่หา
ติดติดใจได้กินข้าวกี้ก็ไปเอาอันข้าวกี้จำอันนี้ก็ไปแบ่ง
แม่ จะไปยาวๆกัน นั่นน่ะ
นี่นะ
มื้อนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อมื้อนี้เด็กน้อยหลายวันหยุดค่ะ
อืมโอ้ยเรียก
กินหลายๆคนมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ลูกหลาน
จะบอดให้นะ ว่าไหม
อืมไม่ไม่
จิ้มจิ้มว่านี่เดี๋ยวไปเอาหมองในมึงจะเอาในออก
ไม่ได้พูดอะไรตรงไหน
เอา วัดตูน
ไอบีดีไม่รับผิดชอบ
นี่นะหมองในออกแล้ว
แอบไป ไม่ได้จับ
อืม
กันไม่ ไอบีดีไม่ได้ไปต่อไป อะ
อืม
มันก็ต้อง
สมผสมผสม <laughs> ไม่ดื้อนะคะลูกไม่ดื้อนะ
ไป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 
โอ้ยโยย
เออเออ
น้ำหวานหยดย้อยยุบยุบ
เก็บไอ้เหี้ย
<laughs>
เก็บออกไม่ออกเก็บไม่ออก เฮ้ได้แล้
นี่ไหม
ว
<laughs>
เราเล่นเกมก่อนนะ
นี่มันกดน้ำได้ไหม
ไม่ได้หนูเล่นเกมก่อนนะ
เอาไหมแม่
หล่าอีกกินน้ำไหลเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เบิร์ดแต่ได้ขวดนึง
อืม ไม่นี่เยี่ยมไป
เออเออส้มหัวอ้าย
ยังเลย
ข้างล่างก็ตีกันเดี๋ยวนี้
เป็นก็อีเนี่ย มันเล็กเกิน มันมันเล็ก โดนเงินไม่ต้องเล็กชิมไหมเนี่ย ดูนี่นะ
อืม
ค่อยไม่จานสวยเนี่ย
กินหลายคนแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมีลูกหลานมากินนำแซ่บคัก
เออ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 
เอายังเอาปลาคาร์ฟมาคุย
แม่
สวมเหมือนกัน
อืม
สมบ้านมะขาม
มานี่คุยโทรศัพท์เลย
แม่ขา
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
อืม
เป็นไงเป็นไง
ก็จะไม่ได้บอยแต่
ตบหัวกูแล้วนี่
กินยังกินดีปะ จับเบิ่ง
มาอีกคำพี่น้อง
อืม หมอย่อมหมอย่อม
กินยัง กินยัง เอาคำปะ
ไป ป้า
เอายัง
อืม
เอาดีปะนั่งซื่อๆปะ
อืม
นั่งซื่อๆกันนั่ง
ไม่อยากไปก็ก็ก็ไม่
อ้า
ได้
ไม่ไม่บอกเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน
อันนี้คืออะไรวะ
พุ่นน่ะเจล สิเบิดล่ะ
เอว
เอาลงไป
โอ้โห
ยา อืม
เออปลาห้าลงไปเจมเยอะๆไปให้
เอ้ย
เอาเจมไหม เอาเจม เอาลงมา
ไปทำไม
เอาลงไป
อะไรไม่ไปไปแต่ แต่แต่ไปเที่ยวไป
ปลาลง
แต่
ตักกินเลย
เสียงดัง
เอาไอ้
เอออืมอืมอืม เหยียบหัวไอ้
อ่าตื่น
ดูใจคักเด้อบัดเด้อ
สมใจอยาก
เจ้า สมใจอยากเอ้ย
มา ฉีกกะติ
สีอีกก่อน
เอ้ยจะไปยอแบบไปยอมานะ
โอเคค่ะ
อันนี้เดี๋ยวหนูมานะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาไอ้นี่หนูไปมาเดี๋ยวมา
อิ่มยังอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
อ่ะ
ไป
อิ่มแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะท้องร่วงกัน เอาไป
กินสักคำ
<laughs> ป้าพี่น้องมึงล่ะ
เก้าเก้า
ตอนปลาแดกกับพ่อตอนปลาแดกกับสิเบิด
เดี๋ยวหาแมว
ผมยม กับสิเบิดแล้วล่ะ
หนูต้องแม่อยาก
เล็กน้อยกันหลาย
อิ่ม
อันนี้ก็สิลาพี่น้องไปเลยเด้อจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับสาวนี่พร้อมเด้อจ้ะมื้อนี้ก็ได้น้องได้ลูกได้หลาน
หาแล้ว
มื้อนี้เป็นวันหยุดของเด็กน้อยค่ะก็เลยเอามา
ตั้งแต่
ไอ้ถอนหญ้าต่อยก็เลยพากันมากิน
นี่ ตกใจอยู่
บักยม
อ๋อเปรี้ยวไปแล้ว
ในช่วง ในช่วงอัน
เอา
ไอ้
ตาเลยเหรอ
บ่ายๆค่ะยังไงก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าผู้ใดมักแบบใดอ่าให้กินอิหยังก็แนะนำเข้ามาเดี๋ยวสาวนี่จะเข้าไปอ่านน่ะสาวนี่ก็สิหามากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ